ข้อนี้โจทย์ให้แก้สมการ เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ เนื่องจากข้อนี้มันติดสัดส่วน เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำส่วนให้หมดไป โดยการนำแปดคูณทุกพจน์ คือคูณทั้งสองด้านของเครื่องหมายอสมการ ทางด้านขวามือของเครื่องหมายไม่เท่ากับนะเราตัดทอนแปดกับแปด ส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยเรานำแปดคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ จะได้ว่า ยี่สิบสี่ วาย ลบแปด ไม่เท่ากับ สิบสอง วาย บวกสี่ เราย้ายตัวแปรไปไว้ด้านเดียวกัน และย้ายสัมประสิทธิ์ไปไว้ด้านเดียวกัน จะได้ว่า สิบสอง วาย ไม่เท่ากับ สิบสอง ดังนั้น y ก็จะไม่เท่ากับ หนึ่ง เมื่อเขียนคำตอบบนเส้นจำนวน ก็จะได้ดังรูป คำตอบคือทุกจำนวนยกเว้นหนึ่ง